เล่าเรื่องผี ตอนตีสอง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ผมแอดมินตีสอง ก่อนอื่น ผมต้องขออภัย ที่ห่างหายไปนาน ตอนนี้ผมกลับมาแล้วครับ วันนี้ ผมได้นำเอาเรื่องเล่าเกี่ยวกับผีปอบ มาเล่าถ่ายทอดให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกัน เข้าเรื่องกันเลยครับ หมู่บ้านผาเสือทอง เคยเป็นหมู่บ้านที่สงบสุข ร่มรื่นด้วยต้นไม้ใหญ่ และลำธารที่ใส แต่ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา บรรยากาศ กลับเปลี่ยนไป ชาวบ้านต่างหวาดผวา กลัวที่จะออกจากบ้านในยามค่ำคืน เพราะมีข่าวลือเรื่องเกี่ยวกับผีปอบ ปอบใหญ่จัน ได้ออกอาละวาดกินตับไตไส้พุงของคนและสัตว์เลี้ยงในหมู่บ้าน ยายจัน เป็นหญิงแก่ชราที่เคยเป็นที่เคารพนับถือของคนในหมู่บ้าน แต่เมื่อสามีเสียชีวิตลง ลูกหลานได้ย้ายออกไป เธอก็เริ่มมีพฤติกรรมแปลกๆ ชาวบ้านพบเห็นเธอในรูปร่างที่น่ากลัว ในบางครั้งก็จะเห็นออกมาเดินเพ่นพ่านในยามวิกาล แล้วก็มีคนหายตัวไปอย่างปริศนาหลายราย พระมหาอุบล พระหนุ่ม ที่เป็นผู้มีความรู้ทางเวทมนต์และจิตใจที่เมตตาด้วย ท่านได้ยินเรื่องราวของคนในหมู่บ้านผาเสือทอง ท่านจึงตัดสินใจเดินทางเพื่อมาช่วยเหลือชาวบ้าน พระมหาอุบล ได้เข้าพักที่วัดเก่าแก่กลางหมู่บ้าน และเริ่มสืบหาความจริงเกี่ยวกับผีปอบยายจัน ในระหว่างที่พระมหาอุบล กำลังสืบสวนอยู่นั้น ท่านได้พบกับยายเพ็ง หมอผีที่เป็นผู้หญิงผู้มีชื่อเสียงเรื่องเกี่ยวกับคาถาอาคมเช่นเดียวกัน ยายเพ็งเล่าให้พระมหาอุบลฟังว่า ยายจันไม่ได้เป็นเพียงผีปอบธรรมดา แต่ เธออาจจะถูกสาปให้กลายเป็นเช่นนี้ หรืออาจจะมีสิ่งร้ายเข้ามาสิงร่าง คืนหนึ่ง พระมหาอุบลและยายเพ็ง ได้ออกตามหายายจัน พวกเขาพบยายจัน กำลังยืนอยู่ริมลำธารในสภาพที่น่ากลัว ร่างกายของเธอบิดเบี้ยวไปมา ดวงตาสีแดงก่ำ จ้องมองมาที่ทั้งสองอย่างอาฆาตแค้น ยายจัน พุ่งเข้าใส่พระมหาอุบลและยายเพ็ง แต่ด้วยความสามารถทางพระเวท และคาถาอาคมของทั้งสอง ทำให้ยายจันต้องล่าถอยออกไป จากการสืบสวนของพระมหาอุบลและยายเพ็ง พวกเขาทั้งสองค้นพบว่า เมื่อหลายสิบปีก่อน ยายจันเคยถูกสามีทอดทิ้ง และถูกชาวบ้านรังเกียจ เธอรู้สึกเสียใจและโกรธแค้นมาก จึงได้ไปขอความช่วยเหลือจากหมอผีดำ แต่กลับถูกสาปให้กลายเป็นผีปอบ พระมหาอุบลและยายเพ็ง ตัดสินใจที่จะช่วยยายจันให้พ้นจากคำสาป หลังจากค้นพบความจริงอันน่าเศร้าของยายจัน พระมหาอุบลและยายเพ็ง ต่างรู้สึกเห็นใจ และต้องการช่วยเหลือเธอให้พ้นจากคำสาปที่น่ากลัวเช่นนี้ พระมหาอุบล กล่าวกับยายเพ็งว่า ถึงแม้ยายจันจะเคยทำผิดพลาด แต่ทุกคนย่อมมีโอกาสที่จะกลับตัวเป็นคนดีได้ เราควรช่วยเธอให้พ้นจากความทุกข์เช่นนี้ ยายเพ็งก็พยักหน้าเห็นด้วยและบอกว่า ข้าจะช่วยเจ้าทำลายคำสาปนี้ให้สิ้นซาก ทั้งสอง เดินทางเข้าไปในป่าลึก ซึ่งเป็นที่อยู่ของหมอผีดำ ผู้สาปแช่งยายจัน ป่าแห่งนี้มืดมิดและเงียบสงัด เสียงสัตว์ร้องและเสียงลมพัดผ่านกิ่งไม้ ทำให้บรรยากาศยิ่งน่ากลัวเข้าไปอีก ในระหว่างทาง พวกเขาทั้งสองต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย ทั้งสัตว์ป่าดุร้าย พืชพันธุ์ที่มีพิษ และผีพลาย ที่คอยหลอกหลอน เมื่อมาถึงถ้ำที่เป็นที่อยู่ของหมอผีดำ พระมหาอุบลและยายเพ็ง ก็ต้องเผชิญหน้ากับหมอผีดำผู้ชั่วร้าย หมอผีดำ ใช้คาถาอาคมขั้นสูง โจมตีทั้งสองอย่างรุนแรง แต่ด้วยความแข็งแกร่งของพระมหาอุบลและความเชี่ยวชาญด้านคาถาของยายเพ็งเช่นเดียวกัน พวกเขา สามารถต่อสู้กับได้อย่างสูสี หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน พระมหาอุบลก็สามารถทำลายวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ที่หมอผีดำ ใช้ในการสาปแช่งได้อย่างสำเร็จ ทำให้คำสาปที่อยู่บนตัวยายจัน ค่อยๆสลายแตกดับไป หมอผีดำพ่ายแพ้และหนีไปจากถ้ำ เมื่อคำสาปถูกทำลาย ยายจันก็กลับคืนสู่สภาพปกติ เธอรู้สึกขอบคุณพระมหาอุบลและยายเพ็งเป็นอย่างมาก ที่ช่วยเหลือเธอให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน ยายจันขอโทษทุกคนที่เคยทำร้าย และสัญญาว่า จะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้เป็นประโยชน์ หลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณหมู่บ้านผาเสือทอง หมู่บ้านแห่งนี้ ก็กลับมามีความสุขสงบสุขอีกครั้งหนึ่ง ยายจันใช้ชีวิตอย่างสงบ และเป็นที่รักของชาวบ้าน พระมหาอุบลและยายเพ็ง ก็กลายเป็นที่เคารพนับหน้าถือตาของคนในหมู่บ้านเช่นเดียวกัน เรื่องราวของผีปอบยายจันจึงกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงผลกรรมที่ตนเองได้ก่อ แต่ หมู่บ้านผาเสือทองที่เงียบสงบ ตอนนี้ อาจจะไม่สงบแล้วก็เป็นได้ การกลับมาแก้แค้นของหมอผีดำ หลังจากที่หมอผีดำพ่ายแพ้ไปอย่างราบคาบ เขาก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่กลับไปซ่อนตัวอยู่ที่ป่าลึก เพื่อวางแผนแก้แค้น สำหรับพระมหาอุบลและยายเพ็งด้วย เพราะ ความแค้นเคืองที่ฝังอยู่ในใจของหมอผีดำ หมอผีดำได้ไปร่ำเรียนวิชาอาคมที่ทรงพลังยิ่งขึ้น และรวบรวมสมุนปีศาจ เพื่อมาเป็นกำลังในการแก้แค้น หมอผีดำ กลับมาที่หมู่บ้านผาเสือทองอย่างเงียบเชียบในยามค่ำคืน เขาใช้เวทมนต์ กลบเกลื่อนร่องรอย ทำให้ไม่มีใครสังเกตเห็นการมาของเขา หมอผีดำ เริ่มต้นการกระทำ ด้วยการส่งสมุนปีศาจ ไปก่อกวนชาวบ้าน ทำให้เกิดความหวาดกลัว และความสับสนวุ่นวายไปทั่วทั้งหมู่บ้าน พระมหาอุบลและยายเพ็ง รู้สึกได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน พวกเขา จึงออกตามหาสาเหตุ และพบว่าเป็นฝีมือของหมอผีดำนั่นเอง ทั้งสอง ตัดสินใจที่จะเผชิญหน้ากับหมอผีดำอีกครั้งหนึ่ง แต่คราวนี้ หมอผีดำมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และมีสมุนปีศาจคอยช่วยเหลือ การต่อสู้ครั้งนี้ ดูเดือดกว่าครั้งก่อนมาก หมอผีดำใช้คาถาอาคมที่ทรงพลัง โจมตีพระมหาอุบลและยายเพ็งอย่างต่อเนื่อง สมุนปีศาจก็เข้ามาขัดขวางไม่ให้ทั้งสองเข้าใกล้หมอผีดำ พระมหาอุบลและยายเพ็ง ต้องใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีในการต่อสู้ ในขณะที่การต่อสู้อยู่ในช่วงที่ตึงเครียดที่สุด ยายจันที่กลับตัวเป็นคนดีแล้ว ก็ได้เข้ามาช่วยเหลือพระมหาอุบลและยายเพ็ง ด้วยพลังของความเมตตาและความปรารถนาดี ยายจันได้ไล่คาถาอาคม ขัดขวางหมอผีดำ ทำให้หมอผีดำเสียหลัก และเปิดช่องให้พระมหาอุบลและยายเพ็ง ได้กล่าวคาถาเพื่อโจมตี หลังจากการต่อสู้ที่ยาวนาน ในขณะที่กำลังถูกพระมหาอุบลและยายเพ็ง กำลังรวบรวมสมาธิ เข้าปราบหมอผีดำ หมอผีดำก็เริ่มรู้สึกถึงความเจ็บปวด ไปทั่วทั้งร่างกายและจิตใจ เขาได้ยินเสียงของยายจันที่ร้องขอให้เขาหยุดทำร้ายคน ความทรงจำในอดีต ที่เขาเคยถูกทำร้าย ได้กลับมาหลอกหลอนเขาอย่างหนัก หมอผีดำเริ่มรู้สึกสำนึกผิด ในสิ่งที่ตนเองได้กระทำมาตลอดชีวิต เขาตะโกนออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาว่า ข้าขอโทษ เมื่อได้ยินคำขอโทษของหมอผีดำแล้ว พระมหาอุบลก็รู้สึกสงสารเขา แต่ก็ไม่สามารถยกโทษให้ได้ง่ายๆ เพราะหมอผีดำได้ทำร้ายผู้คนมามากมายแล้ว ยายเพ็งกล่าวกับพระมหาอุบลว่า ถึงแม้เขาจะขอโทษ แต่สิ่งที่เขาทำไป ก็อาจจะไม่ลบเลือนไปได้ หลังจากที่หมอผีดำสิ้นลมหายใจลง พระมหาอุบลและยายเพ็ง ได้ยืนอยู่เฝ้าศพของเขาด้วยความรู้สึกที่สับสน พระมหาอุบล หันไปมองยายเพ็ง และกล่าวว่า ถึงแม้เขาจะทำผิดพลาดมากมาย แต่ในใจของเขาก็ยังมีความดีหลงเหลืออยู่บ้าง ยายเพ็งพยักหน้าเห็นด้วย และกล่าวว่า การให้อภัย เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เราควรปล่อยวางความแค้นและอโหสิกรรมให้เขาด้วย ทั้งสอง ได้ร่วมกันสวดมนต์แผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ส่งไปให้กับดวงวิญญาณของหมอผีดำ ขอให้เขาไปสู่สุคติ และหวังว่าเขาจะได้เรียนรู้บทเรียนจากความผิดพลาดของตนเอง หลังจากนั้นชาวบ้าน ได้นำร่างไร้วิญญาณของหมอผีดำ ไปยังเชิงตะกอนที่เตรียมเอาไว้ พระมหาอุบล จุดไฟสลายร่างไร้วิญญาณของหมอผีดำ ชาวบ้านทุกคนรู้สึกสบายใจมากยิ่งขึ้น แต่การต่อสู้ครั้งสุดท้าย ได้สร้างความเสียหายกับหมู่บ้านผาเสือทองเป็นอย่างมาก บ้านเรือนหลายหลังถูกทำลายลง ต้นไม้ใหญ่โค่นล้มลง บรรยากาศของหมู่บ้าน ก็เต็มไปด้วยความเงียบสงัด ชาวบ้านต่างรู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ก็รู้สึกโล่งใจ ที่หมู่บ้านปลอดภัยจากภัยคุกคามของหมอผีดำ หลังจากที่สถานการณ์สงบลง ชาวบ้านทุกคนร่วมมือกันฟื้นฟูหมู่บ้านให้กลับคืนสู่สภาพเดิม พวกเขาช่วยกันซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหาย ปลูกต้นไม้ใหม่ และทำความสะอาดหมู่บ้านให้สะอาดตา ความสงบสุขกลับคืนมา เมื่อเวลาผ่านไป หมู่บ้านผาเสือทองก็กลับมามีความสงบสุขอีกครั้ง ชาวบ้าน ต่างใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน พระมหาอุบลและยายเพ็ง ได้รับการยกย่องให้เป็นวีรบุรุษของหมู่บ้าน ยายจันก็ได้ใช้ชีวิตอย่างสงบสุข และเป็นที่รักของทุกคน เรื่องราวของหมอผีดำ กลับกลายเป็นตำนานเล่าขานสืบต่อกันมา เพื่อเป็นอุทาหรณ์ ให้คนรุ่นหลังได้ตระหนักถึงผลกรรมที่ตนเองได้ก่อ ในคืนเดือนเพ็ญที่ส่องแสงนวลจันทร์ พระมหาอุบล ยายเพ็ง ยายจันทร์ ได้มานั่งชมพระจันทร์ริมลำธาร พวกเขาย้อนนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมา และรู้สึกขอบคุณที่ได้มีโอกาสช่วยเหลือกันและกัน พระมหาอุบลกล่าวว่า ถึงแม้ว่าเราจะต้องเผชิญกับความยากลำบากมากมาย สุดท้าย เราก็สามารถเอาชนะความชั่วได้ ยายเพ็งพยักหน้าเห็นด้วยและกล่าวว่า ความเมตตาและความรัก จะสามารถเอาชนะความเกลียดชังได้เสมอ หลังจากที่พระมหาอุบลและยายเพ็ง ได้ช่วยเหลือชาวบ้านผาเสือทอง ให้พ้นจากภัยพิบัติ จากผีปอบยายจันและหมอผีดำ ชาวบ้านต่างรู้สึกซาบซึ้งในความเมตตา และความสามารถของทั้งสองเป็นอย่างยิ่ง โดยเฉพาะพระมหาอุบล ที่ได้แสดงให้เห็นถึงความมีเมตตาและมีปัญญา ด้วยความเคารพและศรัทธาที่ชาวบ้านมีต่อพระมหาอุบล พวกเขา จึงพร้อมใจกันนิมนต์ท่านให้มาจำพรรษา ประจำอยู่ที่วัดในหมู่บ้าน เพื่อให้ท่านได้ช่วยสอนธรรมะ และดูแลชาวบ้านต่อไป พระมหาอุบล ยินดีรับนิมนต์และได้กลายเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านผาเสือทอง ภายใต้การดูแลของพระมหาอุบล หมู่บ้านผาเสือทองได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น ชาวบ้านต่างมีความสามัคคีกลมเกลียว ปฏิบัติธรรมตามหลักคำสอนของพระพุทธศาสนา ทำให้หมู่บ้านนี้ มีความสงบสุขและร่มเย็น นอกจากนี้ ยายเพ็งก็ยังคงอาศัยอยู่ที่หมู่บ้านผาเสือทอง และได้ช่วยเหลือพระมหาอุบลในการดูแลชาวบ้าน รวมถึงสืบทอดวิชาอาคมให้แก่ลูกศิษย์ที่สนใจ เรื่องราวของหมู่บ้านผาเสือทอง เป็นเรื่องราวที่สอนให้เราได้เรียนรู้ ถึงความสำคัญของความเมตตา การให้อภัยซึ่งกันและกัน รวมถึงการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แม้ว่าจะต้องเผชิญกับอุปสรรคมากมาย แต่ด้วยความสามัคคีและความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ชาวบ้านผาเสือทอง ก็สามารถก้าวผ่านอุปสรรคเหล่านั้นมาได้ และสร้างสรรค์สังคมที่ดีงามขึ้นได้ เรื่องราว ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม ช่องเล่าเรื่องผีตอนตีสองช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ